สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะเป็นศูนย์กลางนะคะของการคมนาคมนะคะเพราะว่าไปได้หลายที่มากหลายท่านนะคะที่มาที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย ก็จะงงนะคะว่า จะไปขึ้นรถที่ไหนหรือว่าจะแยกไปทางไหนนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นเวิ้งแบบเนี้ยถ้าหลงไปสักทางนึงเนี่ยเดินยาวเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่มาโรงพยาบาลนะคะ ก็จะ ลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะอ้อมมากแล้วก็ร้อนมากด้วยตรงนี้เป็นเวิ้งที่ร้อนมาก ตรงซ้ายมือลิศเนี่ยนะคะก็คือโรงพยาบาลราชวิถีค่ะเดี๋ยวลิศบอกจุดหลักๆนิดนึงนะคะของการสังเกตง่ายๆถ้าเราจะจำนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะมีสี่เกาะค่ะเพื่อนๆเกาะทางด้านซ้ายมือลิศนะคะก็คือเกาะราชวิถีค่ะ มาเป็นเกาะได้นะคะ ตรงมือลิศนี่นะคะก็จะเป็นเกาะราชวิถีตรงเนี้ยจะไปโรงพยาบาลรามาค่ะไปแยกตึกชัยนะคะรถเขาจะเลี้ยวไปทางนี้ ไปโบ๊เบ๊ไปอะไรก็ต้องขึ้นทางนี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวลิศจะพาเดินไปเรื่อยๆแล้วจะชี้ทีละเกาะดีกว่านะคะจะได้เข้าใจง่ายนะ จุดสังเกตหลักๆก็คือให้เพื่อนๆมองตึกสูงๆไว้นะคะ ด้านหลังลิฟต์เนี่ยนะคะก็จะเป็น บี ที เอส ค่ะ BTS อนุสาวรีย์ชัยนะคะเดี๋ยวลิศหันให้ดูนิดนึง สถาบันโรคหัวใจนะคะ ถ้ามาทาง บี ที เอส เนี่ยก็จะเห็นเห็นชัดเลยแล้วก็เป็นสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ เดินออกมานะคะถ้าเราไม่ออกมาทางอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยออกอีกทางหนึ่งจะเป็นเซนจูรี่ค่ะเพื่อนๆก็จะไปทางเซนจูรี่นะคะ อ่าสมมุติว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ นี่รถไฟกำลังวิ่ง ตอนมาอยู่อนุสาวรีย์ชัยใหม่ๆนะคะตื่นเต้นมากเลยอะ <laughs> ตอนตอนตอนแรกๆเดินแถวนี้งงมากนะคะเดินตอนเดินหลง อ่ะเดี๋ยวลิจะพาเดินวนนะคะไปตามเกาะต่างๆให้เพื่อนๆดูกันชัดๆนะคะว่าเราจะไปไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวลิจะพาเดินไปเกาะพญาไทก่อนค่ะ ให้ดูวิวต้นไม้ เกาะพญาไทเนี่ยเขาจะมีโดมสูงๆนะคะ อ่ามีบันไดค่ะ สำหรับท่านไหนที่ขึ้นขึ้นบันไดไม่ไหวนะคะ สูงนะคะ ก็เกาะพญาไทเนี่ยจะเป็นเกาะที่มีบันไดอยู่เกาะเดียวเลย บันไดเลื่อนนะคะ ก็ขึ้นมาทางนี้แล้วก็จะเดินวนได้เกือบรอบแล้วนะคะ สำหรับท่านไหนข้อเข่าไม่ดีขึ้นไม่ไหวก็มาเกาะพญาไทลงทางนี้ก่อนอ่าขึ้นทางนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดินเอานะคะ ถ้าอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนึงเนี่ยจะเห็นตึกใบหยกตึกใบหยกจะอยู่ทางฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ตึกบังอยู่นะคะ มาข้างล่างก็จะประมาณนี้ค่ะ เดินเลี้ยวไปด้านล่างก็จะไปเซนจูรี่แหละค่ะ นี่เช้าๆเพื่อนๆดูบรรยากาศ Victory Corner นะคะตรงเนี้ย เดี๋ยวคิวรถตู้เนี่ยลิศใส่ให้ขึ้นมาในจอนะคะ เพราะว่าลิศบางทีพูดเดี๋ยวพูดผิด คิวรถตู้ประจำเกาะต่างๆนะคะเผื่อมาลงต่อรถตู้ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ คนกำลังไปทำงานกัน ดูวิว ข้างล่างก็รีบน่าดู <laughs> เมื่อก่อนนะเดี๋ยวลิเล่าสมัยก่อน สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นลานนะคะ ของขายตอนกลางคืนเพียบเลย จะเป็นพวกมือสองพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ แล้วคนแน่นมาก เดี๋ยวนี้อะไรมันเปลี่ยนไปหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ เกาะพญาไท เกาะพญาไทคือเกาะที่เราจะไป ไปพญาไทนะคะ ไปราชเทวี ไปสยาม สังเกตง่ายๆค่ะ มีบันไดเลื่อนนะคะ แล้วก็ภัตตาคารพงหลีอยู่ทางนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ตรงนี้เกาะนี้จะเยอะกว่าเกาะอื่นเขา สลับมามองฝั่งนี้บ้างนะคะ โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ เขาจะอยู่ ใกล้ๆกันนะคะ อยู่ฝั่งถนนสองฝั่งติดกัน เดี๋ยวไปดูชัดๆตรงอีกอีกทางหนึ่งดีกว่านะคะ ทางนี้ยังไม่ค่อยเห็นยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ก็ Victory มอลล์ ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มีชาบู มี มีเป็นพวกวสันต์มีอะไรพวกนี้นะคะ เป็นห้างอยู่ในนี้ วิกตอรี่ฮับค่ะ วิคตอรี่ฮับหรือโรบินสันเก่านะคะ จะอยู่ตรงตรงนี้ค่ะ เป็นเส้นถนนดินแดงนะคะ เดี๋ยวเดินอ้อมไปอีกนิดก็จะเป็นถนนดินแดงค่ะ เป็นเกาะดินแดงนะคะ นี่ วิคตอรี่ มอลล์ค่ะ ตรงจุดนี้ตอนเช้าๆจะเป็นจุดที่สวยนะคะ ตอนกลางคืนก็สวยค่ะ ถ้ามาถ่ายรูปนะคะ จุดนี้นะเพื่อนๆ สวย ก็เป็นเซ็นเตอร์วันนะคะ แล้วก็วิคตอรี่ มอลล์อยู่ใกล้กันค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นโรบินสันนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวิคตอรี่ฮับแล้วค่ะ โรบินสันเก่านะคะ ทางที่จะไปทางนี้ก็คือดินแดงค่ะ สามเหลี่ยมดินแดงนะคะ ห้วยขวางอะไรพวกนี้เลี้ยวมาทางนี้นะคะ หรือว่าจะเลี้ยวขวาไปอีกก็เป็นราชปรารภประตูน้ำค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นโรงเรียนสอนภาษานะคะนั่นพวกสยามมีคลินิก นิติพลนะคะ อยู่เส้นนี้ค่ะ ก็เป็นพวกราชวิถีหนึ่งถึงราชวิถีหกราชวิถีเจ็ดอะไรอยู่ทางนี้นะคะ เส้นนี้จะมีอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นโฮสเทลอยู่เยอะเลยนะคะ แถวสวนสันติภาพจะมีสวนสันติภาพอยู่ตรง ซอยเจ็ดนะคะ ประมาณซอยเจ็ดค่ะ ก็เลยซอยเจ็ดไปนิดนึงนะคะ สวนแต่ว่าอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เขาจะอยู่ด้านข้างด้านนี้นะคะ เยอะและด้านนี้ก็มีค่ะถ้ามาหาหอมาหาอะไรก็มาเส้นนี้ก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้จะใกล้ดินแดงไปนิดนึง ก็ ทางฝั่งขวามือเนี่ยสามารถทะลุไปซอยรางน้ำได้นะคะ ของกินเยอะมากค่ะ แล้วข้าวกล่อง ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทก็อยู่แถวๆนี้นะคะ ก็เป็นข้าวกล่องราคาประหยัดแล้วคุณภาพดีด้วย ของกินเยอะค่ะที่นี่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ ค่าครองชีพไม่สูงมากค่ะ แล้วก็ เดินทางสะดวกสะดวกสุดเลยริดว่านะ หรือว่าริดคุ้นชินกับที่นี่ก็ไม่รู้ <laughs> มันไปไหนมันบางทีสายเดียวมันไปได้ยันต่างจังหวัดแล้วนะคะ ข้างล่างก็เป็นร้านกาแฟค่ะ ราชวิถีแปดนะคะ ฝั่งข้างหน้า อ่าฝั่งตรงข้ามนะคะ หันกลับมาก็เจ็ดโมงกว่าๆค่ะ ถือว่าช่วงสถานการณ์ตอนนี้รถยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะจะเยอะมากติดหนักกันนี้นะคะ เมื่อสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้ว บางคนสังเกตแบบนี้ค่ะอ่าหุ่นนะคะ ทหารทหารถือปืนถือระเบิดอะไรพวกนี้บางทีบางทีมองยากอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ฝั่งที่ ที่ไม่มีอาวุธก็คือฝั่งที่ถือหนังสืออ่ะจะเป็นอ่าฝั่งไป บี ที เอส หรือจำได้แค่นี้ค่ะเอ่อตรงข้ามเป็นธนาคารออมสินก็คือฝั่งเกาะพหลโยธินค่ะ แล้วอ่าราชวิถีนะคะโรงพยาบาลราชวิถีตึกสูงๆเลยค่ะเนี่ย ทำใหม่นะคะพระมงกุฎก็อ่าสร้างใหม่เหมือนกันค่ะเนี่ย เดี๋ยวพาเดินวนรอบๆนะคะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนที่ยังมีของขายข้างบนนี้นะคะ อื้อหือ สุดยอดเลย เป็นแหล่งทำมาหากิน ไม่ได้บอกว่ามันดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามัน <laughs> เวลาขึ้นมาเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยจะมีของตั้งใช่ไหม แล้ว มันหา มันหารายได้ง่ายมาก เมื่อช่วงก่อนนั้นน่ะ ใครแบบว่ามี มีความกล้า มีเสื่อ มีผ้าเอามาปูนะคะ ก็สามารถทำเงินได้ แต่มันก็อาจจะเกะกะนะคะ ขวางทางคนเดิน ตัวลิศเนี่ยเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนนะคะ สักประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ สี่ห้าทุ่มเนี่ยลิศจะขึ้นมาขายเสื้อค่ะ เอาเสื้อเป็น อ่า เสื้อโปโลนะคะ ตอนนั้นนะลิศขายนะ เอาขึ้นมาแบบเสื้อโปโลแบบใส่แพ็คเป็น เป็นถุงๆแล้วก็มีโชว์ เอามาโชว์บ้างเงี้ย ขึ้นมาข้างบนสี่ห้าทุ่มตรงช่วง บี ที เอส น่ะ คนขายของกันเยอะมากเลยนะคะ เรียงๆเลย ขายอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ห้าหกร้อยเพื่อนๆ คือมันทำเงินได้ ได้อย่างนั้นจริงๆนะคะ ตอนที่มาอยู่อนุสาวรีย์ใหม่ๆอ่ะเลยคิดว่าโหแบบ ประเทศไทยนี่แบบ ใครใครค้าค้า ใครใครขายขายจริงๆเนี่ย แต่ตอนนี้มันก็มันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินมาตรงนี้ก็เป็นเกาะดินแดงนะคะ เกาะดินแดงที่จะไปห้วยขวางนะคะ ดินแดง เพื่อนๆดูรายละเอียดพวกคิวรถตู้ได้นะคะ เดี๋ยวลิศจะใส่ไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิป หรือคอมเมนต์ปักหมุดบนสุดนะคะ คลิปลิศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวอาหารหรือพาเที่ยวนะคะ จะมีรายละเอียดสถานที่แล้วเบอร์โทรร้านค้าอะไรพวกนี้นะคะ อยู่ตรงคอมเมนต์บนสุดค่ะ ลิศจะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ หรือตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ร้านปิ้งเนยนะคะ สำหรับท่านที่คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยนะคะ อยู่ตรงเกาะดินแดงค่ะ มาทางเกาะดินแดงนะคะ จะอยู่ริมริมคลองหลายๆร้านเลยค่ะ มีอพาร์ตเมนต์นะคะ รายวันรายเดือน มีร้านหนึ่งนะคะ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ตรงริมคลองค่ะ ร้านเก่าแก่เหมือนกัน ถนนเส้นนี้คือเส้นพหลโยธินค่ะ จะไปซอยอารีนะคะ แล้วก็จตุจักรค่ะ พอเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะคะอ่า ด้านล่างนะคะถ้าเราลงสะพานลอยไปจะเป็นเกาะพหลโยธินค่ะเพื่อนๆ เกาะพหลโยธินก็จะไปอารีสะพานควายนะคะหรืออ่าถ้ารอถ้ามาขึ้นสายแปดทางเกาะเนี้ยจะไปบางกะปิค่ะจะไปบิ๊กซีลาดพร้าวบางกะปินะคะจะไปเส้นลาดพร้าวอย่าขึ้นผิดนะคะ สายแปดเนี่ยถ้าไปขึ้นฝั่งราชวิถีเนี่ยจะไปโรงพยาบาลรามาไปสะพานพุทธค่ะ แต่ถ้ามาขึ้นตรงนี้ไปลาดพร้าวนะคะมีธนาคารออมสินอยู่ด้านหลังค่ะ มีของกินนะคะหลายร้านอยู่เหมือนกันแล้วก็มีเบเกอรี่อ่าพรมาลีนะคะ ร้านใหญ่ๆ เนี่ยเดินมาก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามเป็น บี ที เอส แล้วนะคะ คือลิศจะขยับไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเพลงเข้านะคะมีนักดนตรีตาบอดร้องเพลงอยู่ ยูทูบเบอร์กลัวลิขสิทธิ์มากที่สุดเลย <laughs> อ่าเจอแล้วค่ะนี่ถ้าอยู่ทางฝั่งพหลโยธินนะคะเกาะพหลโยธินเราก็จะเห็น ตึกใบหยกค่ะ ถ้าทางนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตง่ายๆนะคะถ้าเห็นตึกใบหยกก็จะเป็นเส้นพหลโยธินค่ะ ถ้าลงมาเส้นนี้แล้วเดินไปเรื่อยๆจากเกาะพหลโยธินก็จะไปโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะฝั่งเดียวกัน ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะสามร้อยหกสิบองศาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะถ้าเดินหลงก็เดินเมื่อยนะคะเดินเหนื่อย ก็พยายามหาจุดจำเอาไว้นะคะถ้ายัง ไม่ละเอียดพออ่านที่คอมเมนต์บนสุดนี้ได้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดเป็นตัวหนังสืออยู่นะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ